ทุกวันนี้บ้านประหยัดพลังงาน ไม่ใช่แค่เทรนด์อีกต่อไป แต่คือความจำเป็น เพราะความร้อนเพิ่มขึ้นทุกปี โดยเฉพาะในประเทศไทยที่อุณหภูมิสูงตลอดทั้งปี โครงการหมู่บ้านนี้คือหนึ่งในโครงการหมู่บ้านที่ได้รับฉลาก บ้านประหยัดพลังงานเบอร์ ห้า จากกระทรวงพลังงาน คะแนนที่โครงการหมู่บ้านนี้ได้รับสูงมาก และอีกหนึ่งในปัจจัยหลักที่ทำให้โครงการหมู่บ้านนี้ประหยัดพลังงานได้ คือหลังคา แผ่นหลังคาเคลือบด้วยสาร เอ เอส เอ ซึ่งทำหน้าที่สะท้อนรังสี ยู วี และด้วยวัสดุที่ไม่ดูดซับความร้อน ทำให้ความร้อนไม่ทะลุผ่านลงสู่ภายในตัวบ้าน กลางแผ่นยังมีชนวนกันร้อนที่ช่วยดูดซับความร้อนและลดเสียงรบกวนจากฝนตก ทนทานทั้งร้อนและฝน ไม่บิดงอ ไม่เสียรูป แม้จะโดนแดดจัดต่อเนื่องหลายปี เพราะใช้หลังคา BESSER ที่มีค่า อาร์ ที ที วี เพียง สี่จุดห้า วัตต์เมตรสแควร์ ซึ่งถือว่าเป็นค่าที่ต่ำที่สุดตามมาตรฐานฉลากบ้านเบอร์ ห้า นั่นหมายความว่า ความร้อนจากแสงแดดแทบไม่สามารถเข้ามาในบ้านได้เลย ผลลัพธ์จากการติดตั้งหลังคา BESSER คือบ้านเย็นขึ้นทันที ค่าไฟลดลงอย่างเห็นได้ชัด และบ้านสามารถอยู่ได้สบายๆ โดยไม่ต้องเปิดแอร์ตลอดวัน หากลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อเราได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นให้นี้ ทางเรามีทีมช่างพร้อมทีมวิศวกรให้คำแนะนำ